รีวิวยาดมของของไทยของไทยของไทย ไทย ตัวแรกนะครับสูตรนี้ตัวฮิตตัวดัง ใครๆก็ต้องมีต่างชาติยังมีกินแบบผ่อนคลาย สูตรอ่อนโยน นั่งเรียนเครียดๆแบบนี้หยิบมาดม เครียดกว่าเดิม ตัวต่อมาสีเหลืองกินแบบ เหมือนยานวดจีนกลิ่นโดดมากครับสูตรนี้กลิ่นจะต่างกับสีเขียว ส่วนเรื่องการ แก้ปวดหัวก็สูตรนี้ก็ไม่แพ้ใครนะครับ ดมได้เรื่อยๆ อ่า ไปตัวต่อไปตัวสุดท้าย นี่เลย อันนี้คือสูตรพิมเสน้ำนะครับกลิ่นมันจะแบบ กลิ่นมันจะแบบว่า กลิ่นมันเบาๆแบบ ดมได้เรื่อยๆ เครียดๆเหมือนนี้ก็ ก็ต้องมีนะครับทุกคน เออ ไปหาซื้อกันได้ที่ในเซเว่นอีเลฟเว่นและ ร้านค้าทั่วไป ส่วนตัวใช้สูตรนี้ครับ เพราะว่ามันหอมดีแล้วก็ติดใจ คือดมแล้วแบบสดชื่นครับ ดมแล้วมีแรง